ผ่านมาสักทีไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบว่ามันเล่นยากพอสมควรเลยนะเพราะมันเดาไม่ออกว่าจะต้องทำยังไง มันมียากกว่านี้อีกใช่ปะข้างหน้า ยังมีระเบิดอีกปะ ยังมีอีกเหรอไม่มีละมั้ง ตอนนี้แบงค์ยังไม่ค่อยเห็นว่ามันมีระเบิดเสียงดังเลยหมดแล้วเนาะ โอเค ไปแล้วนะมีลิฟต์ก็ให้ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ดันดันดันจิ้ม แอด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 เฮ้ยอะไรอะ ลงได้แล้วไหมลงดีๆใช่ไหมไม่ช็อตใช่ปะไม่ช็อตไม่เป็นกับดักใช่ไหมทุกคน หรือเปล่า เกมนี้มันไว้ใจไม่ได้นะทุกคนมันไว้ใจไม่ได้อะไรโดนอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นเอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิทุกคน เว้ย เอา ออกได้ไหมออกได้ไหมใจเย็นค่อยๆกระเสือกกระสนหาทางรอด ได้ไหม ออกไปได้จริงเหรอเอาว้าว ลอยลอยลอยดึงดึงดันดันบอกเลยกดทุกปุ่มเลยเนี่ยตอนเนี้ยใจเย็นลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์มันอยู่ตรงนี้ที่เปิดลิฟต์ อ๋อจมน้ำตุย โอ้โหลิฟต์ร่วงขนาดนี้ใครจะมีสติทำอะไรอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้พวกใจเย็นๆโอ้ขยับไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ เฮ้ยจะให้ทำอะไรได้กับชีวิตเนี่ย โอ้ยดันซ้ายดันขวาอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยค่อยๆดึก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 นั่นแหละโอเคว่ายออกไปว่ายออกไปว่ายออกไปใจเย็นตรงที่มีแสงสว่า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 งอย่าเพิ่งตายก่อนนะอ๋อ เกือบไปแล้วไหมเราโอ้โหดวงจะกุดอะไรขนาดนี้ ไปกันนะอย่าลืมนะออกไปได้จากที่นี่นะอย่าลืมเข้าวัดทำบุญนะอีหนูดึง ฮึบ ฮึบ ฟึบ เกาะเยี่ยมแล้วก็ห้อยโหนเป็นทาซานอึ๊บอ่ะโอเคเยี่ยมสับไปก่อน มีอะไรก็สับไปก่อนโอ้โห มาอีกแล้วความกะจังหวะนี้นะ เอาไงพร้อมยัง3 2 1ไป มันก็โดนบังคับให้ร่วงอยู่ดีถึงไม่ไปมันก็จะบังคับให้ร่วงอยู่ดี ไปเลยเยี่ยม โอ้นึกว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ตรงนี้แล้ว <sighs> รอดไอ้ระเบิดเมื่อกี้มาได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วแบงค์ ขอชมตัวเองสักหน่อย อ่ะคราวนี้เอาไงอีกดำ โอเคเจอทางแล้วเจอทางแล้วแล้วก็เจอแสงสว่างของชีวิตไปขึ้นไปตามนี้แล้วเราก็ถึงฝั่งตรงข้ามเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาให้ดึงอะไรสองข้างเลย แปลกๆฮึบดึงด้วย ฝั่งนี้มันมีอะไรให้ขึ้นไปยืนด้วย อันนี้เหรอ แล้วยืนตรงนี้แล้วมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ ขอบคุณมากที่ให้ยืนแต่ทีหลังไม่ต้อง อ่ะ อันนี้ก่อนเลย วืด ไปนู่น ไป อ๋อ มันจะมีอันนี้ออกมา แล้วมันยื่นออกมาแล้วจะทำไมอ่ะ มันยื่นออกมาทำไม หุ้ย เอ้า ไอตัวนี้นี่ เฮ้ย แม่สาวสาหร่าย ทำไมไปอยู่อย่างนั้นล่ะ เราต้องทำยังไงกับมันดี ปิดมันก็เข้า เปิดมันก็ออก แต่ปัญหาคือเปิดแล้วจะไปไหน เปิดแล้วให้เราไปไหน ดึง สตาร์ทเครื่อง แล้วหัวไม่โดนแตกตายเหรอ คิดก่อน อ๋อ แบงค์นึกออกแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแบงค์ต้องค่อยๆจับเป็นจังหวะ แล้วก็ใจเย็นๆ แล้วต้องสตาร์ทเครื่องนี้ก่อน ฮึบ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ฮึบ แล้วก็ขึ้นไปยืน ฮึบ จัดไป กด ให้มันขึ้นแล้วก็ อย่างนี้ เยี่ยม โอเค แล้วก็สตาร์ทอันนี้ต่อ เพื่อที่จะได้ขึ้นไปข้างบนได้ อึ๊บ แล้วก็สตาร์ทอีกที่ ฮึบ เอาละ เห็นข้างบนไหม นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม เก๋กูด เอาไงดี ล่องเล็กๆ หรือจะลงฝั่งนู้นที่เป็นเหว ลงล่องเล็กๆดีกว่านะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้บ้างนะ มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวนะ อย่าเข้ามาใกล้ เอ้ย มันว่ายตาม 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 มันจะมาฆ่าเรา เย็นใจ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 เย็น อย่า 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 อย่านะ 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 โอ้ย บ้าเอ้ย มันน่ากลัวมากเลยนะตัวเมื่อกี้เนี่ย อย่ามายุ่งกับแบงค์เลย แบงค์ไม่มีไฟฉาย ถึงนายจะกลัวแดดก็เถอะกลัวแสง ฮึบ ไป รีบไป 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 ขึ้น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  นั่นแหละ เฮ้ย นางไม่กล้าขึ้นมาข้างบนนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างบนมันขึ้นได้ ขึ้นได้ก็ขึ้นไปก่อน เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้นี่เหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิต หนึ่งนะคะ ที่เหมือนเป็นสัตว์ทดลองอะทุกคน เอ๊ะ นี่อะไรเอ่ย เหยียบได้ไหม เฮ้ย เหยียบแล้วมันจะลวกอะ แล้วเราทำยังไงได้ ทำยังไงได้ทำยังไงได้ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้นอกจากกระโดดนะไปฮึบ ไอ้ ยากระโดดไปเลยลงล่าง ลงล่างเฮ้ยตามมาด้วยตามมาทำไมตามมาทำไมเนี่ยฮะฮึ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 ตามมาทำไมอีหนูไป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 โอ้ เส้นยาแดงผ่าแปดนึกว่าจะมานึกว่าจะมาซะอีก เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันจะมาอะไรกันนะกันนะจะมาทำไมมาทำไมไอ้บ้านเนอหนวลน้อง เฮ้ยบายน่ากลัวชะมัดเลยกดปุ่มแล้ว ค่อยเลื่อนเราไป เราต้องเหวี่ยงอะไรไหมขอเหวี่ยงไว้ก่อนล่วงหน้า ล่วงหน้าเผื่อเราต้องเหวี่ยงอะไร มันต้องมีอะไรแย่ๆให้เราทำแน่ๆเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ว่าแล้วว่าแล้วต้องมีอะไรยากๆอะไรยากๆให้เราทำ เวียง เวียง เวียงอ้าว จบแล้วเหรอเอาล่ะพร้อมยังพร้อมแล้วก็ไป บุ๋ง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 ว้าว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 โอ้โอ้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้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 โหปากกาตินถีบมากเลย เอาล่ะไป บุ๋ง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  เออทันแม่งรู้แล้วมันจะต้องมีตัวล่อนะทุกคน เราต้องปีนขึ้นไปข้างบน เพราะเราจะไปกดสีแดงไหมทันนะคะ เราจะต้องมีล่ออ่ะมาเร็วมาเร็วมานี่มามานี่มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว สนใจบ้างหน่อยสนใจหน่อยดิเฮ้ยสนใจหน่อยดิฮัลโหลสนใจเออนั่นแหละเราจะต้องล่อมันให้มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เยี่ยม ล่อมันมาก่อน ล่อมันมาหย่อนไกลๆก่อนหลังจากนั้นเราก็ขึ้นไป เฮ้ทีนี้ระยะของการว่ายน้ำเราก็จะเพิ่มขึ้น ทำไมเราได้มันฉลาดจริงๆไปละ หลอกมันมาได้ไกลขึ้นละ เออนี่ไงมันมาไม่ทันแล้วมันมาไม่ทันแล้วมันมาไม่ทันแล้วไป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  เยี่ยม เฮ้ย สุดยอดเฮ้ยในที่สุดก็ เก็บมันได้แล้ว ในตัวนั้นปะจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ว่า มา อะไรมันจะซ่อนอยู่ต่อไปตอนนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แหละ ไอ้ผีสาหร่ายนั้นแบงว่ามันน่ากลัวกว่านี้เยอะฮึบ ไปชึบ เอา โอ้โห อันตรายจริงๆถ้าไม่ติดตั้งสายดินเฮ้ยไม่ได้เกี่ยว แล้วนี่มันเหลืองๆอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันตู้เซฟนี่นะ ใช่หรือเปล่าเฮ้ย หมุนสิดัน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 เฮ้ยข้างในต้องมีร้อยล้านแน่ ไม่ใช่แล้วเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยมาอะไรนักหนามาอะไรบ่อยๆมาตามจองล้างจองผลาญเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยแบงค์ไปทำอะไรแต่ชาติปางโกดเนี่ยฮะฉันไปทำอะไรให้แกเปิดขึ้นสิ ชบ ไปต่อเราจะต้องลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง เปิดเปิดอย่ายุ่งได้ไหมยุ่งอะไรนักหนายุ่งอะไรนักหนามันจะบ้าอะไรนักหนาฮะฮึฮึฮึเอาเฮ้ย โอ้โหยังไงก็มาฆ่าเราอยู่ดี เอาละก็ไปเปิดตรงนี้ก่อนเยี่ยมนั่นแหละหลังจากนั้นก็ลงไปข้างล่างแล้วเราก็ไปก็สวิตช์เชอะมันคือเปิดประตูใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปละจ้า ไม่ได้กินแบงค์หรอก เอาละเราไปล่อฝั่งนี้ให้มันมาฝั่งนี้ก่อนมันจะได้มีระยะในการวิ่งของเราได้ดีมาเร็วมาได้แล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วแม่ผีสาหร่าย อีเจ๊ผีสาหร่ายนะฮะวิ่งไปต่อวิ่งไปต่อตอนแรกก็ตกใจนะนึกว่าสาหร่ายใต้น้ำนะไปปิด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  ขังนางไปเลยขังไปเลยจ้าเยี่ยม เฮ้ยโผล่พ้นหัวน้ำเอาหัวโผล่พ้นน้ำสิโผล่พ้นหัวน้ำใจเย็นๆไม่ต้องรีบพูดไม่มีใครแย่งไปดำลง ข้างหน้ามีทางต่อข้างหน้ามีทางต่อแล้วก็ขึ้น เยี่ยมอย่างนั้นแหละ แล้วก็มีโซ่ข้างบนจับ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  หย่อนลงมาได้พอดิบพอดีเลยนะใครทำทางเอาไว้นี่บางทีก็สงสัยเว้ย เอ้า รู้เห็นเป็นใจกันใช่ปะแกรู้เห็นเป็นใจกันใช่ไหมใครมันทำทางเอาไว้อย่าให้จับได้นะอย่าให้จับได้นะแล้วนี่ดึงนานจังเลยเนี่ย อะไรอะดึงนานจังเลย อันนี้คือฮัลโหลอันนี้คือฆ่าเราปะเนี่ยทำไรฟาดหัวฟาดหัวจิกหัวมัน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 นั่นแหละจิกมัน เฮ้อ หมดสติ แล้วนางจะพาเราไปไหนอะ เฮ้เดี๋ยวนะอันนี้คือ ทำไมภาพมันยังไม่ตัด หรือว่าเรายังไม่ตายแล้วเขาจะพาเราไปไหนแล้วนางทำไมไม่กลัวแสงใครมาออกเหล็กใต้น้ำแล้วนั่นคืออะไรหิ่งห้อยหรือมันเอาแล้วดึงอะไรมาด้วยเอาแล้วเอาอะไรมาจิ้มเราเนี่ยโอ๊ยทำอะไรเนี่ย เดาการกระทำของอีเจผีสาหร่ายนี่ไม่ได้เลยนะ เอาแล้วเอาหิ่งห้อยมาติดไว้ที่เราทำไมมีไฟกระพริบแล้วเราจะดูดีขึ้นเหรอหรือยังไง ทำเพื่ออะไร ล่าสุดเราก็ลงล่างแห่ไปนะคะอยู่กับฝูงปลา เอ้า แล้วก็ดึงออกเฉย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะกลายเป็นนายเงือก ใช่เปล่าแต่ตอนนี้เราขยับไม่ได้เลยนะ ขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วปลามาคือมาว่ายลายล้อมอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยแม่งอาบน้ำแล้วนะ มาตอมทำไมเต็มไปหมดเลย อุ้ยว่าแต่ข้างล่างมันคือสปอตไลท์อันใหญ่อย่างนั้นเหรอ ว้าว มันทำอะไรได้มันทำอะไรได้ แต่ว่าเราหมดสติไปแล้วไม่ใช่หรือยังไงโอ้อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้หายใจใต้น้ำได้นี่ก็ ตกตะลึงตึงโป๊ะแล้วนะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยนี่เราไม่ตายเหรอ แล้วมาหายใจอะไรใต้น้ำได้ยังไงเนี่ย มันจะมหัศจรรย์พันลึกเกินไปแล้ว เฮ้ นี่เราเหมือนจะมีเฮ้ยเมืองใต้บาดาลเหรอมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรวางอยู่เดี๋ยวนะตามหลักแรงโน้มถ่วงแล้วมันทำแบบนั้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เหมือนกับว่าเป็นที่ที่มนุษย์ถูกจับมาทดลองนะทุกคน แล้วก็มันถูกฝังอยู่ จมอยู่ใต้น้ำแห่งนี้ ว้าวทีนี้ก็ค่อยใช้ชีวิตดีหน่อยพอเสียบปลั๊กแล้วเราก็หายใจใต้น้ำได้เลยดีดี ข้างบนอะออกได้ปะไม่ได้เป็นแค่ไฟเป็นแค่ แล้วมีปลาตามมาด้วยเนี่ยนะ <laughs> มีปลาว่ายตามมาด้วย มันรู้สึกแปลกๆนะเหมือนกับเราเป็นแบบว่า เป็นหัวหน้าฝูงยังไงก็ไม่รู้ ตามมาเลยเจ้าพวกปลาบุ้ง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 ตามมาเลยทุกคนบุ้ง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  ขึ้นไปข้างบน น่าจะได้อยู่ ได้ไหม ก็แค่น่าจะนะ <laughs> ก็แค่น่าจะเนาะ เอาล่ะเราต้องดำลงข้างล่างอย่างแน่แท้แล้วแหละ ทีนี้เราจะต้องดำลงไปลึกแค่ไหนก็ถามใจเธอดูนะฮะ โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันมีประตูอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยเปิดเป็นล็อกๆเปิดเป็นร่องๆรอปิดใช่ไหม โอเคมันจะมีปิด ยังอ่ะเอาไง โอเคตอนนี้ปิดได้จากนั้นเราก็รอมันเปิดแล้วกันเนาะแล้วเราก็เตรียมเข้า เข้าไปเลยเข้าไปเลยอึดจึ๊บปึ๊ดจึ๊บอึบอึบอึบโอ้โหเข้ายาก แรงดันน้ำมันเยอะมากเลยเข้าไปแล้วเยี่ยม โอ้ มันเหมือนกับเป็นเครื่องยนต์อะไรสักอย่างเอา รอเปิดอีกครั้งไปอึ๊บอึ๊บ แรงต้านมันเยอะมากเลย ข้างบนมีที่จับขอจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนนะจับไว้ก่อนนะอึ๊บอ่ะโอเคเยี่ยมยึดพร้อม พร้อมแล้วเอาเลย เหมือนนึกซะว่าอยู่บน BTS แล้วกัน อะไรมันมาโดน ความแรงลมนี้ท่านได้แต่ใดมาเอาละตรงนี้จับต่อฮึบ เอาละพร้อม เอาเลย ว้าวเฮ้ย โอ้โหเลื่อนด้วยมีให้ลุ้นทะลึกลุ้นระทึก อยู่ตลอดเวลา จะไปทันไหมเนี่ย ทันไหมทันไหมทันไหมข้างหน้ามีอีกใบพัดไหมเนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ เปิดฝาอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โหปลายเท้า ปลายเท้า โว้ เอาละเราขึ้นไปข้างบน ข้างบนนี้มีอะไรกันนะกันนะ เฮ้ยแล้วอย่างนี้เราก็ไม่ต้องหายใจ ได้ทุกที่เลยใช่ไหมมีหนูว่ายน้ำมาด้วยดูดิ สะเทินน้ำสะเทินบกกันไปเลยจ้า เฮ้ย บอกฉันที ว่าฉันจะต้องไปทางไหนอะมันมีที่เตี้ยๆให้เราปีนขึ้นไปได้ หา อะไรแสงอะเอ้ย มาถึงก็เจอแสงกันนะ มาถึงก็เจอแสงเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิมันไปไม่ทันเอื้อ อ้าวมันยังมีไอ้ระบบนี้อยู่เหรอ เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นให้มันไปก่อนให้มันไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนเอาล่ะเราจะได้ก็จะได้เวลาเยอะแยะสำหรับการทำอะไรสักอย่างซึ่งแน่นอนหนึ่งในนั้นคือการหมุน หมุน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 ไอ้ ไอ้ตัวนี้ เอาละแล้วก็หมุนต่อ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 เฮ้ย แสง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  โอเคตรงนี้อยู่รอดปลอดภัย ให้มันไปตรงนู้นก่อนเลย โอเคเราค่อยตามไป เกือบแล้วนะเมื่อกี้ไปเท้าเกือบนะ ลงอีกลงอีก โอเค set up เรียบร้อย ปีน แล้วก็ปีนข้างนี้ แล้วก็ปีนข้างนู้นไปเลยไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมาไปเร็วไปเลยไม่ต้องกลับมาเลยยาวๆยาวๆ โอ้ แสงนี่มันอันตรายกว่าที่คิดนะอะ โดดลงไปมั่นใจนะว่าจะลงรูพอดีพร้อมนะ3 2 1ฮึบ เอ้ยยา บุ้ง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  เข้าไปได้ไหมไม่ได้ ลงมาข้างล่างไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เราสะเทินน้ำสะเทินบกแล้วนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องกั้นหายใจต่อไปเลยนะคี นี้มันเหมือนแท้งน้ำอะไรสักอย่างอะทุกคน ข้างในไม่มีอะไรเลยเราโผล่เข้าไปข้างบนก่อน ฮึบ ตัวเปียกขนาดนี้ไฟไม่ช็อตเนาะ แล้วข้างล่างนี่คือมันมีไฟได้ยังไงเนี่ย ใครเป็นคนผลิตสิ่งนี้ขึ้นมา เฮ้ อะไรอะโอ้ลอยอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยดึงฮึบ เฮ้ยมันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะได้แค่นี้เอง อุ๊ย ไหลลงแล้วนี่คืออะไรอะแปะ ให้เราปิดเหรออันนี้เปิดนี่ปิด แล้วเปิดปิดไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรแล้วข้างนู้นคืออะไรขอไปดูก่อน ข้างนู้นกระโดดลงได้ไหม ลองไหมลองไหมสักหน่อยฮึบ มีทางไปต่อ แล้วตรงนี้ล่ะ ฮึบ กด อ๋อแล้วก็เอานี้ลงมาก็สตาร์ทเครื่องฮึบ ชึบ แล้วเราก็กั้นไว้โอ้ยพังเลย ถึงกับพังเลยทีเดียวเชียว แล้วเราเอามาใช้งานอะไรได้ไหม ไอ้เจ้าเครื่องเนี่ย ตรงนี้ข้างบนไม่มีอะไรเลยนะ งั้นเราต้องลากไปฝั่งนู้นปะฮึบ ลากไปลากลากลากไปฝั่งนู้น เผื่อเอาไปใช้ได้ เดี๋ยวนะเรา ทางมันเป็นแบบว่าเอียงๆดิทุกคนเราต้องลากมาตรงนี้ปะ เพื่อที่จะให้มันเด้งขึ้นไปข้างบนได้ไหม ดึงตัดเครื่อง เอาเลย พุ่งไปนู่นเอ้ย โอเค เราต้องเลื่อนไปใช้แล้วแหละเพราะว่าแบงค์เห็นรูบนเพดานมันมีอยู่ที่เดียวคือตรงนี้ แล้วรูอยู่ตรงไหนเหรอ ลืมแล้ว อ๋อตรงนี้โอเคปะ วาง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 ให้ดีวางให้ตรงเพราะงั้นก็สตาร์ทเครื่องฮึบ ไอ โชะ อ้าว ลืมปิด ตัดเครื่องก่อนฮึบ รอรอรอ ฟึบปิดเยี่ยม เอาละทีนี้เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ยสิ ทีนี้เราจะขึ้นไปยังไง ตรงนี้ ลงไปข้างล่าง เฮ้ยมันมีที่เปิดด้วย ดึงฮึบ มีเทปวิดีโอด้วยนะรุ่นไหนสมัยไหนเนี่ย เปิดฝาจากตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นไปตรงนู้นตรงแท้งเรานี่เอง Let's go เอาล่ะทีนี้ก็ไม่ยากแล้ว ว่าแต่มันจะให้เราเอาอันนี้ขึ้นมาทำไม ให้เราขึ้นไปข้างบนชั้นอันนั้นเหรอ เอ๊ะนี่ไงนี่ไง สองต่อปะ ได้ปะ เราต้องดึงสองต่ออย่างนั้นเหรอ มันจะแปลกๆไหมสตาร์ทเครื่องอันล่างแล้วสตาร์ทเครื่องอันบนอย่างเงี้ยเหรอต้องดันอันนี้ก่อน เอาล่ะแล้วก็ดันอันนี้มา แล้วเราก็สตาร์ทเครื่องอึ๊บ ไป ฮึบ เอ้ยจะ ต่อกันสองอันอย่างนี้เยี่ยม เป็นอันเคอร์จุยโหว่าแต่มีคนลอยอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยมันน่ากลัวเอ้ย มีชีวิตอยู่ปะเนี่ย กระตุกอะบางคนมันก็กระตุกมาตายยังเนี่ย นั่นแหละ เยี่ยมดีงาม ฮะค่อยๆว่ายไปเอ๊ะอันนี้มีข้างเหรอดึงฮึบ ฮึบ ดึงเรียบร้อย โอ้โห ทางลับเปิดขึ้นมาแล้ว ปีนขึ้นไป วู้ฮู้ เฮ้ยโผล่พ้นเหนือน้ำสักทีหนึ่ง ฮึบ อย่างนั้น ตัวปีกมาลอกมาแลกเลยนะ เฮ้ยว่าแต่ มันโผล่มาที่ไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวก็บนบกเดี๋ยวก็บนน้ำบางทีก็สับสนหมดแล้วนะ ว้าว